เป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งเมื่อวานเนี่ยในเซตแรกนี้นั่งเป็นตัวสำรองอยู่นะฮะ ขณะที่คาซัคสถานนะครับรายชื่อผู้เล่นเนี่ยก็ประกอบไปด้วยหมายเลขหนึ่งครับอนาสตาซิยาลอสตอฟชิคอฟนะครับหมายเลขสี่แอคลีนาชูมักหมายเลขเจ็ดครับอาดักซ์มาลาโตวานะครับหมายเลขแปดโมเดียมูราโตวาสิบอูยานาชานิโควาครับสิบเอ็ดเยกาเทรินาชาคาโรวาสิบสองครับดาน่าแอฟดักมาโดวานะครับสิบสามนาเดสดามายาชิกสิบห้าอาริยาแบสคูดิน่าครับสิบหกเยฟเกนิยาเซเลสเชวาสิบเจ็ดพิลินาคอสตีวาครับแล้วก็สิบแปดนะครับวาเลริยาชูมัก ชื่อก็อาจจะออกเสียงยากนิดนึงนะครับก็แนวแนวของรัสเซีย
ครับ
นะครับแนวแนวนั้นสำหรับชื่อนักกีฬาคาซัคสถาน
ก็เป็นประเทศที่แยกออกมาจากรัสเซียนะครับในโซนนั้นนะครับก็แต้มตอนนี้ครับทางด้านของคาซัคสถานครับนำไทยบีของเราครับสองต่อศูนย์คะแนนละ
ครับ ก็ดูแล้วอาจจะเป็นเกมที่ ไม่น่าจะหนักมากนะถ้าเกิดทีมยุวชนไทยสามารถเล่นได้ตาม ฟอร์มการเล่นแบบในช่วง สองสาม นัดที่ผ่านมา ไทยเสิร์ฟครับ แต้มนี้ที่ชายา เสิร์ฟแรงมาด้านหลังคาซักรับบอลแรกไม่ดีเท่าไหร่ครับ ต้องประคองแก้ไขมาอ้าว ลูกนี้พลาดง่ายเองครับทางด้านทิชายาครับจะยกมือกระแทกบอลนะแต่ว่าพอโดนแล้วมันลูดออกหลังไปฮะ ก็แก้ไขสถานการณ์ได้ดีครับทางด้านอนาสตาซิยาครับ
ก็เป็นแต้มของทางคาซัคสถานครับนำไทยสามต่อหนึ่งครับ
ลงมาเสิร์ฟครับอนาสตาซิยาลอสตอฟชิคอฟ ลูกนี้เสิร์ฟมาอ้าวไทยรับบอลแรกมาไม่ดีเท่าไหร่ครับ แล้วยกบอลมากลางตะข่ายขึ้นตีลูกนี้แรงออกหลังไปครับทางด้านของ สศิภาพรนะครับหมายเลขสามครับตัวทีเด็ดของไทยบีนะ ดูอีกครั้งครับ ลูกนี้แกออกตัวช้าไปนิดนึงครับตอนแรกนี่เห็นจากตำแหน่งยืนนี่เหมือนอยู่แดนหลังนะครับแต่ก็ค่อยๆวิ่งมาตีด้านหน้าได้ ลอสตอฟชิคอฟเสิร์ฟต่อฮะ ติดเน็ตไปเองฮะ เปลี่ยนเป็นแต้มของทีมสาวไทยบ้าง ก็ต้องดูครับวันนี้จะต้านทานความร้อนแรงของ น้องๆชาวไทยได้หรือเปล่าครับก็ต้องบอกว่ายังเป็นรุ่นน้องอยู่ของทุกทีมนะถ้าเจอกัน จอนี้เสิร์ฟครับสุรคณา บอลแรกรับมาสั้นตีกลางตะข่ายครับยังติดนลิสลาบอลสามแก้ไขไม่ไหวแล้ว จังหวะรับบอลสองมันล้นออกข้างไปเยอะ บอลหลุดออกไปจังหวะแก้ไขของพัชราพร เมื่อวานนี้ก็แพ้ไทยเอมานะครับทางด้านของสาวไทยบีชุดนี้
ก็แพ้ไปนะครับสามต่อศูนย์เซตนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นเกมที่ เรียกว่าเป็นการเก็บประสบการณ์นะครับของน้องๆชุดนี้นะครับก่อนที่จะไปแข่งขันที่ประเทศจีนนะครับในการแข่งขันยุวชนชิงแชมป์เอเชียนะครับ
ครับ ครับก็เดินทางประมาณช่วงต้นเดือนตุลาคม นะฮะอีกไม่กี่วันก็จะไปกันแล้วนะฮะ
ครับ
กลับมาแต้มนี้เป็นจังหวะเสิร์ฟของไทยบีครับวัชริยา บอลแรกคาซักรับมาดีครับดีไปหัวเสาฝั่งขวาขึ้นตีผ่านบล็อกลงไปทางแดนหลังนะ ตีลูกนี้ไม่ถึงกับฝั่งมากครับแต่ก็ทิศทางค่อนข้างดีทีเดียวครับจังหวะตีของอุยาน่าชานิโควา
คาซัคสถานครับนำหกต่อสามคะแนนครับ
ลูกนี้ขึ้นได้สูงกว่าบล็อกนะครับ ชานิโควาเสิร์ฟ แรงครับออกมาเยอะเลยทีเดียว พลาดง่ายไปอีกครับทางด้านของคาซัคสถาน ต้องเน้นความแน่นอนครับคาซัคสถาน สุลัคนาวันนี้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครับหลังจากช่วงแรกๆนี้เป็น super sub นะ ศศิภาพรเสิร์ฟครับบอลแรกแรงทีเดียว แล้วเสียฟาวไปแล้วฮะ น่าจะเป็นจังหวะฟาวของลิโบโรครับดาน่าแอบดักมาโนวา พยายามจะเซตบอลเสิร์ฟแล้วครับ จังหวะดีดมันดีดทีเดียวไม่ได้มันเลยเหมือนเป็นการพาบอล พรเสิร์ฟคราวนี้รับบอลแรกได้ครับให้มาหัวเสาฝั่งซ้ายขึ้นตีแม่ นี่แหละความสูงของคาซัคสถานครับค่อนข้างจะได้เปรียบบล็อกของไทยพอสมควรครับ จังหวะนี้แม้นาริสลาดักอยู่แต่ว่าบอลก็หลุดออกข้างอยู่ดี ตีได้แรงครับอาดักมาราโตวา
ก็พยายามที่จะงัดขึ้นมาแล้วนะครับนาริสลาแต่ว่าด้วยความแรงของลูกครับก็ไม่สามารถบังคับทิศทางขึ้นมาได้และได้เสิร์ฟครับทางด้านของคาซัคสถาน
บอลแรกไม่เข้าครับที่ชายาแก้ไขได้แล้วยกมาหัวเสาตีลูกนี้ลงไปเหมือนกันครับทางด้านของพัชราพร ตีฉลาดนะลูกนี้
จังหวะที่ขึ้นไปครับของทางด้าน วัชราพรนะครับก็ค้างตัวนานนะครับบล็อกของคาซัคสถานนี้ลงมาแล้วนะครับ
แล้วลงมาเสิร์ฟครับทางด้านพัชราพรเสิร์ฟแรงครับ คาซักรับบอลแรกได้ดียกมาหัวเสาตีลูกนี้ยืดลงไปด้านหลังเหมือนกัน ยังทำคะแนนได้อย่างต่อเนื่องครับทางด้านของหมายเลขหนึ่งครับลอสตอฟชิคอฟ แปดต่อหกแล้วฮะ
ก็เป็นเวลานอกทางเทคนิคนะครับเข้าสู่แต้มที่แปดนะครับตอนนี้คาซัคสถานนี่ก็นำไทยแปดต่อหกครับ
ครับ
เป็นไงคุณปักดูจากรูปเกมแล้วพอจะสู้ได้ไหมครับน้องชุดไทยบีของเรา
ผมว่าตอนแรกไทยเล่นดีกว่านะ ช่วงแรกไทยออกสตาร์ทได้ค่อนข้างดีนะแต่ว่า
ครับ
ไปมาคาซักเขาเริ่มจับทางได้แล้วก็ไม่ใช่เกมที่ง่ายของไทยแล้ว อายุค่อนข้างน้อยนะครับประสบการณ์ก็ค่อนข้างเป็นรองแล้วก็รูปร่างนี่ ก็เป็นรองเยอะเลยฮะ
ครับ ก็สูงที่สุดนะครับของทางคาซัคสถานนะครับก็เป็นหมายเลขสิบแปดนะครับทางด้านของชูมักนะครับ สูงหนึ่งร้อยแปดสิบหกเซนติเมตรนะครับ
ครับ
แต่ว่าจังหวะเทคนี่ได้สองร้อยเจ็ดสิบแปดเองนะครับ
อืม โดดไม่ถึงกับสูงมากนะฮะแต่ว่าเอ่อก็คือเขาจะสามารถขึ้นได้ค่อนข้างเร็วกว่าเราเพราะตัวเขายาวนะ
ครับ
เสิร์ฟครับทางด้านคาซัคคอสติว่าครับหมายเลขสิบเจ็ด เอาพลิกเน็ต ไทยแก้ไขมาได้ที่ชายาโอ้โหตั้งบอลหลุดฮะ คาซัคจะสวนกลับลูกนี้ดีดมาไหลหลังปลายเบาๆรองไว้ไม่ทันครับแม่แย่งกันเล่นอีกฮะ ทางด้านของ อารีนาชูมักครับ ตีว่า ลูกนี้ให้บอลแดนหลังตีฉลับบล็อกลงไปอะ ตามขึ้นมาครับเจ็ดต่อเก้า พยายามก่อไว้ครับทีมสาวไทยบีครับไม่ยอมให้โดนหนีออกไปมากนักฮะ ขึ้นได้ดีครับพชรพรลูกนี้ ลุจิราอุกาสี ตอนแรกคาซักรับมาดีครับ ดีดมาหัวเสาตีติดบล็อกไทยอ้าวแล้วล้นกลับมาแต่ออกครับ เป็นแต้มของไทยครับจังหวะตีพลาดของลอสตอฟชิคอฟ
ไทยก็ยังตามหลังอยู่นะครับแต่ห่างเพียงแค่หนึ่งแต้มครับแปดต่อเก้าคะแนน
เสิร์ฟต่อครับรุจิลา สองนัดแรกนี่เสิร์ฟทำคะแนนได้ค่อนข้างเยอะนะครับรุจิลา คาซักยกมาแดนหลังตีลูกนี้อ้าวไทยรองไว้ได้สศิปาพร ทิชายายกมาต่ำไปครับรุจิลาตีไม่ได้ ไหลหลังขึ้นอัดลูกนี้เรียบร้อยฮะ ตียัดลงมาครับทางด้านของหมายเลขสี่ครับอารีนาชูมัก หนีไปอีกครั้งเป็นสองแต้มครับสิบต่อแปด ตัวเซตมาเสิร์ฟครับอาริยาแบชคูดิน่า ถ่ายรับบอลแรกมาดีทิชายาปัดครับบอลมันลึกไปนิดนึงนลิสลาแก้ไขมาหัวเสาหยอดข้ามบล็อก ยังติดครับปั๊มกันอีกทีหนึ่งกลางตะข่ายแล้วเป็นไทยครับ ถ้าพูดกันเรื่องความคล่องตัวความเร็วเนี่ยไทยน่าจะเหนือกว่าครับแต่ถ้าพูดกันด้วยเรื่องความสูงเนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นรองฮะ ทิชายาเสิร์ฟ อ้าวบอลกินเส้นครับลูกนี้ เสิร์ฟตรงดิ่งเลยครับขนานเส้นลงไป
ก็ตีเสมอได้แล้วครับทางด้านของไทยบีครับสิบต่อสิบคะแนนนะครับก็กว่าจะมาเป็นทีมชาติยุวชนชุดนี้ได้นะครับก็ผ่านการคัดเลือกกว่าหนึ่งร้อยสิบสองคนนะครับที่เข้ามาคัดเลือกนะครับ
อืม ครับ ทิชายาเสิร์ฟต่อแม่ติดใจครับจะจี้ไปทางเดิมแต่คราวนี้มัน เลี้ยวขวาออกไปนิดหนึ่งฮะ
เป็นแต้มของคาซัคสถานครับเมื่อสักครู่นี้คาซัคสถานนำครับสิบเอ็ดต่อสิบ
ลอสตอฟชิคอฟครับลงมาเสิร์ฟ บอลแรกรับมาไม่ดีครับแม่ มองหน้ากันแล้วเกรงใจครับไม่มีใครเล่น สิบสองสิบครับหนีไปอีกครั้งสองแต้ม เสิร์ฟต่อครับลอสตอฟชิคอฟ บอลมาลูกนี้ไม่ดีเท่าไหร่ครับทิชายาดีมาหัวเสาต้องขึ้นเร็วครับ ยังติดบล็อก แก้ไขข้ามมาก่อน คาซักให้มาหัวเสาหยอดไทยรองไว้ได้ บอลสามลึกต้องปาดครับติดบล็อกนลิศลารับล้นกลับไปยังได้อยู่ฮะ คาซักตีอีกทีหนึ่งเอ้าไปแย่งกันเองครับนลิศลาพยายามจะโดดเล่นมือเดียวครับไปตัดหน้าทางพัชราพร ต้องเรียกเวลานอกเลย
แต่ว่า จังหวะก่อนหน้านี้ของนลิศลาครับที่แก้ไขมานะครับจังหวะที่งัดขึ้นมานี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ
ครับ
แต่ว่าในจังหวะที่สองที่ทางคาซัคสถานนี้ เล่นข้ามมานี้ก็ ไปสะกิดบอลนิดนึงครับทำให้จังหวะเปลี่ยนไป
เนี่ยจังหวะนี้ก็ ถือว่า แก้ไขสถานการณ์กันได้ค่อนข้างดีฮะ นี่บอลมันลึกครับต้องรีบเข้าพอป้ายไปก็ติดบล็อก นี่ก็ต้องชมลลิสลาขยัน แต่ว่าเรื่องความสูงนี่ต้องยอมครับเหนื่อยเนี่ยไปโดดคว้าครับพยายามจะโหนเล่น
ถ้าสูงกว่านี้สักนิดหนึ่งเนี่ยครับ
ยากไปนิดหนึ่งใช่ กลับลงมาเล่นกันต่อครับ คาซักนำอยู่สิบสามต่อสิบ
ก็เหมือนเป็นการเตรียมทีมครับน้องๆชุดนี้ครับไทยบีก่อนที่จะเดินทางไปแข่งขันชิงแชมป์เอเชียนะครับที่ เฉินตุงนะครับประเทศจีนนะครับ
ครับ
ใครที่ว่างๆก็เดินทางไปส่งที่สนามบินกันได้นะครับวันที่สิบตุลานะครับเครื่องออกในช่วงเวลาบ่ายโมงนะครับ
ครับ อืมไม่ไกลเท่าไหร่จีนครับ เอาเซตบอลล้นดูท่าสักพักเดี๋ยวโดนถอดแน่พิชายาถ้าทรงนี้ ให้บอลห่างอีกแล้วครับแต่ศศิภาพรตีดี ก็ยังติดคาซักคาซักสวนกลับมายืดยืดออกไปฮะ เป็นแต้มของไทยตีพลาดเองครับคูยาน่าชานิโควา ลูกนี้ บล็อกนี่มาช้าแล้วนะแต่ว่าตีไม่ดีเอง
ไทยตามหลังครับสิบเอ็ดต่อสิบสามคะแนนครับ
ครับ สุรคณาเสิร์ฟบอลล้นแล้วแม่ ลูกนี้ตกใจไปหน่อยครับมือเซตของทางคาซัคครับแบสคูดิน่า
ไล่จี้ขึ้นมาแล้วนะครับ น้องๆไทยบีของเราครับแต้มอยู่ที่สิบสองครับต่อสิบสามคะแนน เรายังตามหลังอยู่เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นและสุ ลัคนาพันทองจะเสิร์ฟต่อครับ
แหลงครับแต่ว่า คาซักรับไว้ขึ้นสั้นทันทีตีใส่มาปัดก่อนครับบอลแรง อ้าวคาซักยังได้ตีอยู่ครับตินลิสลาทีชายาให้ไปพัชราพร หักมากไปหน่อยครับโอ้โหลูกนี้โถมสวยครับจังหวะเข้าทำ น่าเสียดายครับหักข้อมือเยอะไป
จังหวะเทขึ้นไปครับแล้วก็พลิกข้อมือเยอะมากไปหน่อยครับบอลหลุดออกข้างไปแล้วทางด้านของคาซัคสถานครับก็เสียเองบ้างครับจังหวะเสิร์ฟ แต้มก็ยังห่างไม่มากครับไทยบีเราตามหลังคาซัคสถานครับสิบสามต่อสิบสี่คะแนน
วัชริยาครับ ต้องพยายามเกาะไว้ครับไทยแซงไม่ได้ก็ยังไม่เป็นไรฮะแต่ว่าอย่าให้หนีเกินแต้มสองแต้มฮะ
ครับ
ขาซักมาหัวเสาฝั่งขวาตีฉลับล็อกเอาแล้วครับไทยตีเสมอได้ไหมทิชายาดูฮะ เกิดอะไรขึ้นครับทิชายาโอ้โหปล่อยบอลแบบนี้ เขินเลย เพื่อนนี่ฉีกไปทางฝั่งซ้ายหมดนะครับ แต่เซตมาขวา
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วก็เป็นบทเรียนของเธอนะครับที่ต้องนำไปแก้ไขในภายภาคหน้านะครับ
ทิชายาอีกครั้งหนึ่งให้ทับแหม่ ตีไม่ดีครับออกไปเองอีกครั้งหนึ่งสิบหก สิบสามครับเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่สอง ไทยยังตามขึ้นมาไม่ได้ครับ ระยะห่างอยู่ประมาณ สองถึงสาม แต้มตอนนี้ตามอยู่ สิบสาม สิบหก การถ่ายทอดสดนะครับต้องขอขอบคุณเครื่องดื่มตาช้างครับสะอาดใสมั่นใจได้น้ำดื่มตาช้างนะครับห้าสิบปีโตโยต้าร่วมทางตลอดมาเคียงข้างตลอดไปนะครับ เอ ไอ เอส ชีวิตเลือกได้ในแบบคุณครับ Honda มันทะลุแมตช์ปีสองหงผีเชียร์สนั่นลุ้นมันถึงอังกฤษ เมืองไทยประกันชีวิตครับบริษัทของคนหัวคิดทันสมัยโออิชิกรีนทีชาเขียวแท้ต้นตำรับจากญี่ปุ่นวิทยาลัยเทคโนโลยีไทยบริหารธุรกิจครับ นิสสันซิลฟี่ความสุนทรีของการใช้ชีวิตและไซโจเดนกินะครับก็ผู้สนับสนุนใจดีของเรานะทำให้มีการถ่ายทอดสดรายการนี้เกิดขึ้นทาง เอส เอ็ม เอ็ม ที วี กลับลงมาเล่นกันต่อฮะ ต้องหาจุดเปลี่ยนนิดนึงครับทางด้านไทยบี เอาครับจุดเปลี่ยนแรกลงมาแล้วครับ ธิตาภาครับลงมาเซตแทนทิชายา คาซักเสิร์ฟครับชานิโควาอ้าว แล้วเป็นบ่อนะตรงกลางไม่มีใครอยู่หนีไปเป็นสิบเจ็ด สิบสาม สุรคณาครับแม่เป็นตัวสำรองเล่นดีครับพอเป็นตัวจริงเล่นไม่ออก เอานกยูงภาวนะลงมา
เมื่อวานก็ถือว่าทำ หน้าที่ได้ดีครับทางด้านของหมายเลขสองครับ
ครับ
นกยุงภาวนานะครับก็จากโรงเรียนหนองเรือวิทยาครับคนนี้
นกยูงครับรับบอลแรกมาดีธิตาภาดีไปหัวเสาอุ้ย ลูกนี้ตีติดเน็ตไปเองครับทางด้านพัชราพร หนีห่างไปแปดอ่ะขออภัยครับไปห้าแต้มมาเป็นสิบแปดต่อสิบสาม
เราต้องขอเวลานอกกันเลยครับทางด้านของโค้ชด่วนดนัยนะครับ
ครับ เล่นไม่ออกครับเล่นผิดฟอร์มกันไปเองครับสาวไทยวันนี้ ตีลูกนี้ก็ติดเน็ตเนี่ย ดูแล้วไทยเนี่ย น่าจะต้องเน้นบอลสั้นให้มากขึ้นหน่อย ถ้าปล่อยบอลโครงสร้างหัวเสาหรือว่าแดนหลังธรรมดาธรรมดาเนี่ย จะติดบล็อกเขาได้อะ อาจจะต้องใช้บอลสั้นแล้วก็ขึ้นทำเร็วกว่าเดิมนิดนึงฮะ คาซักเสิร์ฟครับชานิโควา บอลแรกรับมาไม่เข้าเท่าไหร่ครับธิตาภาดีดมาลูกนี้ต้องแก้ไขติดบล็อกเลยแหละ ธิตาภาอีกครั้งหนึ่งเปลี่ยนไปหัวเสาฝั่งซ้ายตีลูกนี้ยังไม่พ้นดาหน้า แก้ไขจากแดนหลังติดบล็อกเหมือนกัน แล้วเป็นแต้มของไทยครับพลาดเองครับทางด้านคาซัก สิบสี่ต่อแปดครับตามอยู่สี่คะแนน ศศิภาพร บอลแรกรับมาดีครับคาซักดีดมาหัวเสาลูกนี้อลิสลาคว้าไว้ปัดไปก่อนครับอ้าวบอลปั๊มแย่งกันโอ้ย
เนี่ยครับก็ชัดเจนเลยครับจังหวะที่ขึ้นแย่งเล่นบอลกันนะครับเรานี่ ต่ำกว่านะครับนี่ฮะจังหวะที่ทางด้านของแบทคูดีน่าครับ
ครับ
แล้วก็เป็นแต้มให้กับคาซัคสถานครับนำสิบเก้าต่อสิบสี่คะแนนครับ
มาราโตวาเสิร์ฟครับหมายเลขเจ็ด บอลแรกไม่เข้าอีกแล้วครับ ตีออกเปล่าอ้าวกลายเป็นดีครับ ลูกนี้บอลมุดลงตรงเส้นหลังพอดีนิดเดียวเกือบจะออกแล้วสสิอ่าขอไปครับเป็นทางด้านพัชราพร ลงมาเสิร์ฟครับพัชราพร แม่ โดนทิ้งไปอีกเป็นห้าแต้มยี่สิบสิบห้าค่ะซักนำ
ระยะห่างนี้ก็มากขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ห่างกันถึงห้าคะแนนก็ต้องดูว่าสมาธิของเด็กๆครับ
ครับ
จะรวบรวมกำลังใจแล้วก็แก้เกมได้มากน้อยขนาดไหนและจังหวะตีนี้ก็ได้ติดบล็อกครับ
นกยุงภาวนาครับขึ้นมาตีทัชเอาออกไป
เป็นแต้มไล่ขึ้นมาครับสิบหกต่อยี่สิบคะแนน
บล็อกได้แต่เอาไม่อยู่ครับเอาลีน่าชูมัก รุจิลาครับเสิร์ฟ รอสัญญาณนกหวีดอยู่ครับรุจิลา เสิร์ฟลูกนี้ยังรับบอลแรกได้ดีครับคาซักปล่อยไหลหลังไม่เข้าครับเอาฮะไทยได้บุกทีตาพานี่ไปหัวเสาลึกไปนิดนึงครับนั่นแหละฮะ พอโหนตีแล้วมันไม่พ้นบล็อกครับ ไทยแก้ไขมา โดนคาซักตั้งใส่อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าบอลแรงออกข้างครับ เป็นแต้มของไทย สิบเจ็ดยี่สิบ ครับจังหวะตีพลาดของลอสตอฟชิคอฟ
เนี่ยครับจังหวะที่ลอสตอฟพีคอฟครับตีแล้วบอลนี้ หลุดออกเส้นออกไปนิดเดียวเท่านั้นนะครับ
คาซักไฮซันพลาดอีกแล้วครับแม่ จังหวะนี้พลาดที่ตัวเซตครับ
ทนไม่ไหวครับคาซัคสถานต้องขอเวลานอกครับ
ครับ สิบแปดยี่สิบอะ สถานการณ์ดีขึ้นครับสำหรับไทยบีตามหลังอยู่เพียงแค่สองแต้มเท่านั้น
แล้วก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับนอกเหนือจากรายการ Volleyball ช้างเยาวชนหญิงชิงแชมป์อาเซียนแล้วนะครับที่ทาง เอส เอ็ม เอ็ม ที วี ของเราจะทำการถ่ายทอดสดนะครับในรายการต่อไปนะครับ Volleyball ช้างเยาวชนหญิงชิงแชมป์เอเชียนะครับเอส
ครับ
เอ็ม เอ็ม ที วี ของเราก็จะทำการถ่ายทอดสดนะครับทุกนัดที่ นักตบสาวไทยของเรา ลงทำการแข่งขันนะครับ
อ่า
แล้วก็จะมีแมตช์ที่น่าสนใจนะครับเราก็จะมีเทปบันทึกการแข่งขันมาฝากให้กับคุณผู้ชมครับที่ติดตามรับชมผ่านทางช่องเอสเอ็ม
ครับ
เอ็ม ที วี ของเราครับ
กลับลงมาเล่นกันต่อ สิบแปดยี่สิบ รุจิลาเสิร์ฟ บอลแรกรับดีครับคาซักดีมาหัวสาวลูกนี้ตีมา ตรงรุจิลาครับแต่ว่าดึงบอลไม่เข้าครับลอสตอปชิคอฟครับอัดลงไป ตีได้ค่อนข้างหนักทีเดียว
ก็ตีเข้าตัวรุจิลา อุกาสีเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้และได้เสิร์ฟครับ แบทคูดิน่า
บอลแรกไทยรับมาดีครับแม่ อ้าว ลูกนี้ยิงออกไปเองครับบอลจากแดนหลังของศศิภาพร ยี่สิบสองสิบแปดครับคาซักนำอยู่สี่แต้ม เสิร์ฟบ้างครับทางด้านของคาซักสองแต้มแล้วลูกนี้ แดนหลังตีมานั่นแหละครับ ลงหน้าตัวเซฟพอดีครับแบส ทางด้านของแบสคูดีน่า งัดไม่ขึ้นครับจังหวะขึ้นตีของพัชราพร ลูกนี้หลอกสวยครับ ตัวขึ้นจังหวะแรกนี่ดึงบล็อกได้นะครับ อ้าวบอลแรกไม่เข้าครับ แล้วห่างอย่างนี้ไทยได้ตั้งบุกครับ นาริสลาทิตาภาให้บอลทับลูกนี้สวยงามครับสศิภาพรครับอ้อมตัดหลังวัชริยาตีลงไป
เอาครับไล่ขึ้นมาแล้วครับระยะห่างเหลือเพียงแค่สองคะแนนเท่านั้นครับไทยบีครับตามหลังคาซัคสถาน ยี่สิบต่อยี่สิบสอง ครับนี่จังหวะขึ้นตีครับถือว่าเป็นปืนใหญ่ของทีมนะครับศศิภาพรจีนากลึง
ครับ ครับ เอาครับลูกนี้เซฟได้ไหมแม่เหมือนจะออกหรือเปล่า ผู้ตัดสินให้เป็นคาซักครับโอ้โห น้องๆไทยนี่บ่นเลยครับ ก็ ต้องดูครับ ปั๊บอืมอ้าวไล่ไปฝั่งนี้บอกออกเลย ต้องดูอีกคนนะอาจจะให้ลงครับก็แล้วแต่ดุลพินิจของผู้ตัดสินนะ
โรสตอฟชิคอฟครับกับแต้มที่นำอยู่ ยี่สิบสามต่อยี่สิบ คะแนน
ครับ ริสลายกมาแดนหลังอีกครั้งหนึ่งพัชราพรอ้าวคราวนี้มีโชค ตีได้แรงครับสะดุดขอบเน็ตแล้วพลิกลงไป เนี่ยฮะนิดเดียว
ก็รูปร่างไม่ค่อยสูงมากเท่าไหร่นะครับทางด้านของ
ครับ
พัชราพรนะครับ สูงนี่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรนะครับ
แล้วไทยโอ้โห มัน ไล่ไม่ได้ครับพอจะตามจะตามพลาดอีกลูกนี้เสิร์ฟเสียไปเองครับนกยุงภาวนะ
คาซัคสถานขึ้นแท่นเลยครับ ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบเอ็ด คะแนน
ต้องเบรกแต้มนี้ก่อนนะ
ครับ
แล้วก็ค่อยไล่ตาม คาซักเสิร์ฟครับ นริสลาทีตาพาดีไปหัวเสาขึ้นสวยลูกนี้เต็มเต็มบล็อกแล้วออกไปครับ ยังพอไว้ใจได้ครับวันนี้ทางด้านของพัชราพร ลูกนี้ตัด ตีฉีกเข้าในนะฮะ โดนตัวบล็อกตัวที่สองครับทะลักออกข้างไป วัชริยาต้องเสิร์ฟชัวร์ก่อนนะครับ บอลแรกรับมายังดีอยู่ครับคาซักนี่มาหัวเสาตีลูกนี้ทัชเอาออกไปแม่จบแล้ว เล่นง่ายๆครับจังหวะสุดท้ายของคาซัคสถานครับอาดักมาลาโตวาจบเซตแรกครับเยาวชนคาซัคสถานครับนำทีมไทยบีหรือว่า ทีมยุวชนอยู่ยี่อ่าหนึ่งต่อศูนย์เซตนะครับชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง คะแนนครับเดี๋ยวไงช่วงนี้ไปพักเบรกกันสักครู่หนึ่งฮะกลับมาชมกันต่อในเซตที่สองครับ
สนับสนุนการถ่ายทอดสดโดย